ต้องทำผิดขนาดนั้นเลยเหรอวะ แค่เราไปเที่ยวคาราโอเกะเนี่ย หมิวต้องบอกเลิกเราเลยเหรอ
เอานะไต ไตอย่าเป็นคนดีนะ เราเชื่อว่าไตอยากจะได้เจอผู้หญิงที่ดีมากกว่าหมิวอย่างแน่นอน
แม่นคนจะอ้านนะเลิกได้ก็เลิกไปเตอะอุ้ยไม่ยิงอ่ะมีต้องมากมายมาฮื้อเลือกกันไม่ว่าจะเป็นอันปันได้อันปันได้อันปันได้ได้อันปันได้อันปันได้อันปันหรือได้อันปันหรือได้หรือว่าได้อันปันเฮ้ยเลือกนักจะตาย
แต่ใจรักหมิวมากเลยนะ เราไม่คิดเลยอะว่ามันจะต้องเลิกไวขนาดนี้อะ
จริงไตอันปันก็ไม่คิดเลยว่าหมิวจะงี่เง่าได้ขนาดนี้
แม่นคนจะอ่านอะสวยเลือกได้กะ บอกขี้ตีนนี่บอกเลยคนอย่างตัวหน้าตาดีซอหาได้อยู่แล้ว
ขอบคุณพวกเธอสองคนมากเลยนะ เอางี้ เดี๋ยวเราไปซื้อลูกชิ้นร้านเจจ๊อบมาให้ ถือว่าเป็นการตอบแทน
ดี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 
ไม่เป็นไรไต
ไม่เป็นไร ถือว่า แทนคำขอบคุณก็แล้วกัน
ทำไม
เดี๋ยวมันก็ไปซื้อไงเนี่ยเกรงใจ
กาขยะค่ะ
สุดท้ายก็ไปอยู่ดีเนี่ย
จะว่าไปสงสารไตเนาะคนอย่างอี้เหมือนหน้าปากไม่มีคนอย่างอ้อนเลย
หน้าตาก็ดี
แต่จะว่าไปคนนั้นกับเพื่อนเฮานี่หว่าเออเออเนาะเออ เฮ้ยแม่ลูก
เป็นไรอะหมิวอารมณ์ไม่ดีมาเชียร์
แม่
ฉันเลิกกับไตแล้ว
ก็อย่างขึ้นนะตัว
ก็ไอ้ไตอะดิมันหนีไปเที่ยวคาราโอเกะอะ
หนีไปเที่ยวคาราโอเกะเลยเหรอ
อุ้ยมันน่าจะทำจะอี้เลยอ่ะ
ใส่ไม่ดีเลย
เรานี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะมันเคยหนีเที่ยวมาหลายครั้งแล้วฉันก็เลยเลิกกับมันน่ะ
โอ้ย
เอานะหมิวหมิวว่าเป็นคนดีปันเชื่อว่าหมิวอ่ะจะได้เจอผู้ชายดีๆมากกว่าไตอย่างแน่นอน
แม่นคนอย่างหมิวอะหน้าตางามๆจะเอี้ยประจายหน้าตาจะอันอะเลิกได้ก็เลิกไปเตอะประจายมีตั้งมากมายมาฮื้อเรื่องกันนะตัว
จริงปันก็ไม่คิดเลยนะว่าไตอ่ะจะเป็นคนงี่เง่าได้ขนาดนี้
แม่นคนจะอันนะ คบไปกันไรประโยชน์มันน่าเงี้ยกับตัวอี้เลยอะ
ขอบคุณพวกแกมากๆเลยนะ
กันนะกันนะกันนะ
เออ จะว่าไปอ่ะ แถวนี้มีร้านกล้วยทอดด้วยอ่ะเป็นร้านกล้วยทอดเจ้าดังที่เพิ่งมาเปิดใหม่เองอ่ะ ที่พวกเราเคยกินครั้งก่อนอ่ะจำได้ปะเออนั่นแหละงั้น หมิวไปซื้อมาให้นะ วันเนี้ยหมิวเลี้ยงเอง
ขอบคุณนะ
ขอบคุณพวกแกมากเหมือนกันนะเดี๋ยวฉันมานะแป๊บนึง
ได้เลยรีบไปรีบกลับ
พร้อมช่วยเสมอด้วยตัว
เพื่อนกันเพื่อนกัน
น่าสงสารหมิวเนาะ เหมือนหน้าฟ้าคนจะอี้เลยอ่ะ
อืม เออเนี่ย เราให้คำปรึกษาไตไปแบบนั้นแล้วให้คำปรึกษาหมิวไปแบบนี้แล้วถ้าทั้งคู่กลับมาคบกันอีกอะฮะแกว่าเราจะเป็นหมาไหมอะ
บเหลือบเหลือเลย กูก็ว่าเป็นยัง
เป็นยัง
มาแล้วจ้าสาวๆลูกชิ้นร้านเจ๊จ๊อบ เด็ดแน่นอน
เอ้ยหาใส่กล่องหาใส่กล่องหาใส่กล่อง อุ้ยน่ากินขนาดจะกินแล้วนะ
คือว่าเราจะกลับไปคบกับหมิวอะ คือ เอาจริงๆแล้วตั้งแต่เรามีแฟนมาก็มีแต่หมิวเนี่ยแหละ ที่เข้าใจเรามากที่สุด เราว่าเราจะไปง้อหมิวอะคือ พวกแกสองคนช่วยเราง้อได้ไหมอะ
นั่นไงหาว่าแล้ว
อย่างกับรู้อนาคตเลยนะ
นะได้ปะ ได้อันปัน ช่วยเราง้อหมิวได้ไหมอะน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 ะ
ไป ไปมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
หมิว
ใช่แล้วไงมึง
คือ เรามาปรึกษาอันปันกับได้อะ คือเขาสองคนบอกว่า ให้เราเลิกกับหมิวไปเลย คือผู้หญิงแบบหมิวอะ มันหาได้เยอะแยะถ้าเราเลิกไปเลย แต่ว่า เราไม่คิดอย่างนั้นจริงๆนะหมิว
ได้การปันพูดแบบนั้นเหรอ
มีอีกนะหมิว คืออันปันอะ บอกว่าหมิวอะงี่เง่า ส่วนได้อะก็บอกว่า หมิวคิดว่าตัวเองสวยเลือกได้
เป๊ะเลย เมื่อกี้เนี่ยหมิวก็มาขอคำปรึกษาได้กับปันปัน ได้กับอันปันก็พูดแบบเนี้ยว่าไปแบบเนี้ยเป๊ะเลย
ไม่ต้องพูดความจริงก็ได้มั้ง
อะไรนะหมิว นี่พวกเธอสองคนพูดแบบนี้ได้ไงอะ
ได้พูดไม่พูด
อันปันอู้อันปูอันอันปันอู้อันปัน
หมิว คือ เราขอโทษนะ ที่เราทำไม่ดีกับหมิวอะ ต่อไปเนี้ย เราสัญญาว่าเราจะไม่ทำแบบนี้อีกเรากลับมาคืนดีกันได้ไหม
ไตสัญญานะ ว่าไตจะไม่ทำแบบนี้อีกอะ
อืมสัญญา
ก็ได้ งั้นเรากลับมาคืนดีกันก็ได้
Yes
แต่ว่านะ เราไปจากแถวนี้กันดีกว่า แถวนี้เนี่ย มีแต่พวกคบไม่ได้ มีแต่นกสองหัว เอาลูกชิ้นกลับไปกินที่หอเขาดีกว่าไป
ได้จ้ะ
เขากินเขาเขาสักคำมาได้ ไอ้ยังเนี่ยคนหนึ่งก็คบคนหนึ่งก็ฮักคนหนึ่งก็คบคนหนึ่งก็ฮักคนหนึ่งก็เลิกคนหนึ่งก็รักโอ้ยยังของเขาวะเนี่ยเฮ้ยเบื่อ ไปไหน ไปซื้ออาหารหมา เอาก่อนเอาเอาไปซื้ออาหารหมาหน่อยมาเถอะ ไปด้วยกัน